สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายนุแม่แทมทรายแม่เอาบองโอนมิรักแฟนเห็ดทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพวกเราเหมือนเดิมนะครับคสปหคณะสำรวจป่าเห็ดครับ วันนี้ก็พามาที่ป่าคนาครับ เขาบอกว่าละโงกขึ้นเยอะครับ วันนี้ก็เลยมาที่ป่าคนาครับเมื่อหลังจากเมื่อวานไม่ได้มาครับ ครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามช่องน้อยๆของพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ พามาเปิดคลิปกับละโงกหมู่นี้ครับ ละโงกเหลืองครับ ห้าหกดอกอยู่ครับตรงนี้ ครับหมูแรกแหวกหมานเด้อครับเต็มตาพูนตาเด้อครับ ดอกกำลังสวยๆเลยครับผม
อืมยังไม่ได้ลองตา ยังไม่ได้ลองกับตา
เก็บเห็ดจ้า
อืม
เห็ดกระโดด มาด้านนี้นะครับ เห็ดละโงกจ้ะ
อืม
นู่นนู่นนู่น
โอ้ย
มาทางนี้อีกสองดอกครับผม
โอ้ตั้งสามตั้งสาม
สามบอก
สามสาม
<laughs> สามน้อย
สามน้อย
โอ้ลูกเรียนเคยเต้ไหน โอ้โหละ โลละ
ตบนี้มันก็มันโจรัว
ๆนู่นนู่นวะ
ก็มา
นู่น
ไอ้นำนาตัวนี่ ใช่ เอาเช่นเราคนนี้
อืม
ๆตัวขนาดตะมีกันเลย
ตาด้วยแต่เต้นะ
เราได้มันตัวอีเนาะเต้
จ้า
เออต้องทาเจริญเจริญเนาะ
นู้เราไปดิด้านน้องจะได้เลย
อ๋อแต่ตัวเนาะเอง
เตะบอลเตรนี่
ไม่ใช่เนี่ยนะว่า
บอส
เราจะเรียนี่จะเรียจุดนุ่มนี่
อ๋อ
รอเลย
วางได้วันจูตรงนี้
น่ะตรา
ตรงนี้
เตรเดอบานเอง
เออก็เคยเดินกี่เดือนตะเกลียว
ตริตา
อ๋อมันมันคือเดอ มันได้เตรมันโจลแล้วมันโจลแต่ขนม
อ๋อ
cái nàyมันเฮียนโจลมันมันได้ถ้าเดอบานหรือเดิมมัน
แล้วเคยกองกี่มาทีมงานจอดรถตรเดินทะลุตัวเก่าเนี่ยเลย
อ๋อ
เดินลองชุดเลย
เห็ดตะไคร้ครับดอกงามๆครับตรงนี้ โพนนี้เจอหนึ่งดอกครับ โอ้ไข่ละโงกครับโอ้สองไข่ครับตรงนี้ โคนนี้เห็ดตะไคร้กำลังไข่ไข่แล้วครับ ไปทางนี้ด้วยครับตรงนี้หลายไข่อยู่ครับ โอ้ยตะไคร้ขึ้นเยอะครับวันนี้สงสัยจะได้เดินหาเห็ดตะไคร้ครับ นี่ครับนางเอกของช่องเราครับมาเจอเห็ดละโงกตรงข้างทางเนี่ยครับ
เดินหมดป่าแล้วค่ะ
เดินหมดป่ามาเจอเห็ดละโงกข้างทางครับ โอ้ยสวยๆเลยครับ
จูมค่ะจูมจูม ไอ้เมิร์มันได้เกือบเต็มตะกร้าแล้ว
ฮะ
มีแต่ไข่ไข่เลย
บอกหาแถวนี้นะ เออ
ไม่รู้มันเดินยังไงได้เจอ
เขา เขารู้เขารู้จักห่มหรือเปล่า
เขาจำหมได้
เออนั่นแหละ โอ้ตรงนี้เจอเห็ดผึ้งข้าวดงกับเห็ดเห็ดผึ้งดำครับ ดูครับข้าวดงดอกกำลังงามๆเลยครับ อืมมันหอมจริงๆนะเด็ดเนี่ยหอมกลิ่น โชยมาเลยครับ ผึ้งดำก็กำลังสวยๆเลยครับ โอ้นางเอกของช่องเราตะโกนบอกว่าเก็บผึ้งดำได้ตะกร้าหนึ่งแล้วครับ โอ้ยพอแต่เก็บได้ตะกร้าหนึ่งครับดูครับมันขึ้นเยอะอยู่นะครับ เสียงใครกรี๊ดครับ โอ้ยผึ้งดำสวยๆเลยครับ นี่ครับนางเอกของช่องครับเก็บผึ้ง เห็ดผึ้งดำได้ตะกร้าหนึ่งนะครับไปเจอตรงนี้อีกเป็นกระจุกเลยครับโอ้ย ดึงไม้ครับเห็ดกระเด็นเลยครับ เก็บจากทางนู้นเลยครับ
โอ้กำลังสวยเลย
มองเกือบไม่เห็นครับ นะ
เน่าแล้ว
เน่าแล้ว นี่ครับดอกงามๆเลยครับ จุกนี้สามดอกเลยครับ
กระจุกเลย นี่สวยๆเลย กำลัง
ดอกสวยๆเลยครับ
โอ้โหสวยๆแข็งโป๊กเลยจ้ะ
โอ้ยอันนี้แก่นิดนึง ผึ้งดำไม่แก่ครับผึ้งดำยิ่งแก่ยิ่งอร่อยครับ เห็ดเพชรครับตรงนี้ เพชรดอกใหญ่ๆบานๆ ตรงนี้เห็นเห็ดผึ้งแดงครับ โอ้ยค่อนข้างบานมากนะครับ โอ้เห็ดผึ้งเข้าดงครับ เบลเลอร์เบล่าครับแก่แล้วครับ โอ้ยัง ยังใช้ได้อยู่ครับ แล้วโงกเหลืองตรงนี้หลายดอกอยู่ครับ ไปทางนู้นเลยครับ อืม แล้วโงกขาวครับดอกบานนะครับ
ชมจุ้มจุ้ม
ได้บ่น้ออู้ได้อยู่ครับ เห็ดตะไคร้ขาวครับ โอ้แล้วโงกขาวตรงนี้ครับ
ยังไม่พ้นดินเลย
ติดรากครับติดรากไม้มันโผล่ขึ้นมาไม่ได้โอ้ไข่เบ้อเริ่มเลยครับ เอา แล้วโงกอีหลีบ่โงกเลยเนาะ
นัง
เดี๋ยวค่อยไปพาดู ตรงนี้อีกสามไข่ครับ ราก
ตุบ
อีกฟากโน้นของโพนด้วยครับตรงนี้กี่ไข่เนี่ย
สาม
สามเหรอ
เอาอะไรกัน
แล้วโงกขาวครับ
มันจะไข่
อีกหนึ่งอันใต้เศษไม้อุ้ยนู่นตรงนั้นด้วย อ้าวไม่ใช่เห็นอะไรสีขาวๆ
โอ้ใหญ่ตัว สี่ไข่ค่ะตรงนี้ มันก็มีหนึ่งอัน
เห็ดตะไคร้ก็หลายอยู่ด้วยครับวันนี้ ตะไคร้ขาวครับ แต่แถวบ้านผมเรียกอันนี้แหละตะไคร้เขียว
จุ่ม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  นู่น
อืม <laughs>
ดีด
ตรงนี้อีกดอกครับเบิ่มเริ่มมา นี่ครับดูครับเขียวอือเลยครับ
มันจะขาวตรงไหน
นี่อะไรนะบานงะบานงะเหรอ
มันเงะ
ยังไง ละโงกเหลืองครับตัวนี้เหลืองอ่อยนะครับ <laughs> เหลืองจริงๆครับ ดูครับเหลืองเหลือง ละโงกเหลืองครับตรงนี้โอ้ย เหลืองแบบเหลืองอ่อยเหมือนเมื่อกี้เลยครับ นกเหลืองจุ่มนี้ครับสี่ดอกครับ อืม
มีดก็ไม่ได้เอามาจ้ะ
ไข่น้อยเยอะแยะเลยครับแต่เอาแต่อัน อันใหญ่แล้วครับ
สี่ดอกห้าดอกหกดอก มีดก็ไม่ได้เอามานะ
ตรงนี้หลายดอกอยู่ครับมีหลายดอก สามดอก เดี๋ยวแป๊บนึง
น่าจะที่แบบพ่วงข้างนอกโย
เขาไม่แน่ใจแถวนี้ เขาไม่แน่ใจไข่ละโงกไข่อะไรเงี้ยเขาก็ เขี่ยดู
ดำ
เห็ดผึ้งดำครับเห็ดผึ้งดำ เป็นหมูเลยครับ
กำลังสวยๆเลยจ้าของแซ่บ
เห็ดผึ้งดำขนาดนี้ไม่แก่นะ
ไม่ไม่ไม่
มันแน่นแน่นแน่นปึ๊กแน่นปึ๊กเลยอย่างนั้นปึกทา
แน่นเป๊ะเลย
แน่นไปเลย
แน่นไป
<laughs>
เจาะไปเลย
ไปเลยเหรอ
เจาะไปเลยจ้ะ
มีอันเล็กๆด้วยตัวนั่นน่ะ
นั่นไหน
น้องลูกน้อยมันเห็นไหมเออเออนั่นแหละแต่ไม่ต้องเอาหรอกเก็บไว้มันโต
โอ้ จะบอกเขาทำไมล่ะไม่ให้เขาเก็บ
นี่นี่นี่ ไม่ให้ให้ดู
เออ
นี่เหยียบด้วยเอามาทางนี้ทางทางนี้
อืม เนี่ยมุมนั้นเมื่อวานน่ะเยอะมากเลยแต่เขาไปหาไม่เจอไม่รู้เขาเข้าตรงไหน
นู่ ว้าว
อืม
สรุปยอดได้ยอดหมานของเราวันนี้นะครับหมานเห็ดละโงกกับเห็ดเห็ดผึ้งดำครับเห็ดผึ้งดำอยู่ข้างล่างครับ แล้วก็เห็ดตะไคร้ขาวครับเห็ดตะไคร้ขาวก็เยอะอยู่นะครับ
นู่นเจอตรงสามแยก
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับทุกไลค์ทุกเม้นทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามช่องน้อยๆของพวกเราด้วยนะครับ
ที่ทำเป็ด เดินไปหาที่หนูเก็บวันก่อนไม่เจอ ตรงเข้าไปให้ไม่ซ้ายมือ
ขอบคุณครับสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะกลับแล้วค่ะ